เมื่อไม่ต้องการให้มันเจรจากันไทยทางลับสำเร็จ ผมก็ต้อง เอามาบอกกับพี่น้องประชาชนว่าในสองสัปดาห์นี้ ลูกสมุนทักษิณกำลังเดินเกมนี้อยู่ เริ่มหว่านล้อมเริ่มเจรจาทุกระดับครับตอนนี้ ระดับแกนนำ ของอนาคตใหม่ของก้าวไกลก็ถูกเริ่มล็อบบี้เรื่องนี้ละ ระดับแกนนำของพรรคประชาชนระดับสสทั่วไปของพรรคประชาชนก็เริ่ม มีการไปพูดคุยหว่านล้อมเจรจากันในเรื่องนี้ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าประเทศชาติได้อะไรนะ แต่ เราก็จะเห็นการเมืองน้ำเน่า ฟุ้งกันไป ทั้งแผ่นดิน เหม็นเน่ากัน ห้ามความคิดใครไม่ได้หรอกครับหรือเราจะไปบอกให้เขาไม่ยอม อย่าไปเข้าร่วมรัฐบาลนะอย่ายอมนะ เราก็บอกไม่ได้แต่เราเนี่ยนำเสนอข้อมูลได้ ว่าพรรคเพื่อไทยกำลังเดินเกมนี้